มองนี่คารนเนอะพี่น้องวงเวียนคารนครับ ไฟสวยสวยครับพี่น้อง จอดรอลูกค้าพอดีครับไปลงมาถ่ายเอาหน่อยนึง ให้พี่น้องได้เบิ่งกันครับ วงเวียนคารนครับผมติดกับชายทะเล สวยงามมากครับพี่น้อง ไฟยามมื้อคืน ป้าได้พาผู้สาวมานั่งเนาะพี่น้องเนาะ คงจะสุดยอดหลายครับ อยากกลับเป็นวัยรุ่นเด้พี่น้อง เฮ็ดจั่งใดได้เนาะพี่น้อง เกิดผิดรุ่นละมั้ง <laughs> บ่อยากจะเกิดมารุ่นนี้อีหลีครับพี่น้องครับ เออจะได้เกิดมารุ่นนี้ล่ะพี่น้องเอ้ยคงจะสุดยอดหลายครับ ผู้สาวหลายหลายพี่น้องยุคนี้ครับ ข้อยก็ผู้บ่าวไทบ้านเนาะ ไฟงามอีหลีนะพี่น้องเนาะเบิ่งพี่น้องเบิ่งเขาจัดต้อนรับปีใหม่ครับส่งท้ายปีใหม่ต้อนรับปีเก่าครับเฮ้ย ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ครับพี่น้อง ตายแล้วก้อยเว้าหยังกลับหน้ากลับหลังเนาะผู้เฒ่าก็เป็นจั่งซี้เนาะ แต่ว่าเป็นผู้เฒ่าก็เป็นจั่งซี้แหละพี่น้องเอ้ยผู้เฒ่าครับ ผ่านจากการนเดี๋ยวก็จะไปป่าตองครับพี่น้องนี่ครับพี่น้องป่าตองพี่น้องครับนี่ป่าตอง นี่ครับพี่น้องทางขึ้นขึ้นไป อ่าเมอริออตครับเมอรินบีชครับพี่น้องสะพานนี้สะพานข้ามไป เมอรินบีชครับโรงแรมขวามือจะเป็น อามารีภูเก็ตครับพี่น้องโรงแรมห้าดาวนะครับพี่น้องครับ เบิงเบิงพี่น้องเบิงเบิงลงเขาพี่น้อง เบิงวิวป่าตองพี่น้อง ลงเขาด้วยครับลงเขา พี่น้องเบิงเลย ตอนนี้กำลังลงเขาครับพี่น้องครับโอ้ย ชีวิตไอ้บังมันเป็นจังซี่ละ มาพี่น้องเนาะเฮ็ดจังใดได้ก็เกิดมาจนเฮ็ดหยังก็น้อง บ่ได้เกิดมาในกองเงินกองทองเนาะ เขาบ่ได้ขอเกิดมาในกองเงินกองทองเนาะพี่น้อง มันก็ต้องเป็นจังซี่ล่ะพี่น้องเอ้ย พี่น้องเบิ่งป่าตองแล้วพี่น้องเบิ่งเลยครับเบิ่งเลยนี่แหละครับพี่น้อง ลงเขาอ่าเมอรินบีชครับพี่น้องสร้างขึ้นเมอรินบีชครับ กำลังลงพี่น้อง เบิ่งโค้งเบิ่งเขาตัวพี่น้องเอ้ย สุดยอดครับ มีทั้งเขามีทั้งทะเลมีทั้งโอ้ อีปาตะครับพี่น้องอันนี้ซ้ายมือนี่เป็น เอ่ออมารีภูเก็ตครับพี่น้องโรงแรมที่ว่าสุดยอดคือกันครับอันนึง สะพานลง จากเมอรินบีชครับ นี่พี่น้องเบิ่งเลยพี่น้องครับ พี่น้องว่าสวยป่ะครับ เอาสักหน่อยนะพี่น้องเนาะ มาได้ไล่สด บ่มีเวลาไล่สดหรอกพี่น้องเอาจักหน่อย เอา บ่ได้เตือนมาอีกเมียอีกแล้วมั้งนี่ ยังจะหลอกกันอีกนะพี่น้องในป่าตอง ยังจุดกระพุกพลักพุกพลักเลยพี่น้องเสียง ที่นี่ป่าตองครับพี่น้องยามเมื่อคืน เมียไปสังสรรค์อีกแล้วพี่น้องเอ้ยไม่รู้บ้านเคยบ้านไปอีกมื้อนี้ในซอยละ เห็นโทรมาซอยกลางบ้านแล้วละ ในที่บ้านเขาบอกเขาแล้วครับ คลิปนี้พ่อซ้ำนี่ก่อนเด้อพี่น้องครับพอกันใหม่คลิปหน้าเลยครับเด้อสวัสดีครับผม